สวัสดีครับ เข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมธนพลแสงศรี นักวิเคราะห์อาวุโสประจำ ZFX Thailand นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งเราได้พูดถึงเรื่องของตัวบ่งชี้ทางเทคนิคที่สำคัญสำคัญต่างๆ ที่จะมาช่วยนักลงทุน ที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนได้อย่างดีและยั่งยืนนะครับ เบื้องต้นกล่าวทวนนิดนึงว่าโดยปกติแล้วเราจะต้องรู้แนวโน้มของ ตราสารและผลิตภัณฑ์ ต่างๆทางการเงินก่อนนะครับว่าอยู่บนแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง เพื่อเราจะได้วางกลยุทธ์ในการเข้าลงทุนถูกยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เมื่อผลิตภัณฑ์ตราสารต่างๆ นั้นอยู่บนแนวโน้มขาขึ้น เราก็จะมองหาโอกาสและจังหวะในการเข้าซื้อในทางกลับกัน เมื่อผลิตภัณฑ์ตราสารต่างๆ นั้นอยู่บนแนวโน้มขาลง เราก็จะมองโอกาสที่จะเข้าขาย ตามหน้าเทรนด์ของผลิตภัณฑ์ตราสารต่างๆ นั่นเองนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการดู stochastic การใช้ stochastic การดู อาร์ เอส ไอ และการใช้ อาร์ เอส ไอ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวบ่งชี้ทางเทคนิคที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง หรือเขาเรียกว่าเสือตัวที่สามนะครับ หรือว่าทหารเสือคนที่สามนั่นเองนะครับ ตัวดาวกล่าวเนี่ยก็คือ Moving Average Convergence Divergence หรือศัพท์เป็นทางการทางเทคนิคก็เรียกสั้นๆว่า MACD นะครับ Moving Average ค่อนข้างชัดเจนครับ ก็คือเป็นการสร้างมาจากเส้นค่าเฉลี่ยความเคลื่อนไหวเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มาจากการนำเอาราคามาเป็นวัตถุดิบเบื้องต้นในการคำนวณหาสูตรของมันนะครับ วิธีการดูเบื้องต้นของ MACD นั้น โดยปกติ MACD นั้นจะเหวี่ยงขึ้นลง จากแนวศูนย์ นะครับ จากแนวศูนย์ เมื่อใดก็ตามตามกฎเกณฑ์เบื้องต้นแล้ว ถ้า MACD นั้นได้ปรับตัวขึ้นไปอยู่เหนือระดับศูนย์ ก็บ่งชี้ว่าแนวโน้มของราคาผลิตภัณฑ์ตราสารเหล่านั้นเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น ในทางกลับกันถ้า MACD กลับตัวลงมา อยู่ใต้ระดับศูนย์ ก็บ่งชี้ว่าแนวโน้มของผลิตภัณฑ์ตราสารเหล่านั้นเริ่มเข้าสู่บนแนวโน้มขาลงนั่นเอง โอเคครับ เรามาดูกันนะครับ จากภาพตัวอย่างนะครับ นี่คือ Moving Average Convergence Divergence หรือ MACD นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วก็จะเคลื่อนไหวขึ้นลงจากแนวราบที่ระดับศูนย์นะครับขึ้นไปนะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็จะบ่งชี้ว่าราคาผลิตภัณฑ์ตราสารเหล่านั้นอยู่บนแนวโน้มขาขึ้น ในทางกลับกันถ้าปรับลงมาต่ำกว่าศูนย์เนี่ยก็คือแนวโน้มผลิตภัณฑ์ตราสารเหล่านั้นอยู่บนแนวโน้มขาลงแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับ แต่ ผมเนี่ยได้ประยุกต์ใช้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้มีความแม่นยำแล้วก็มีจังหวะในการเข้าลงทุนได้เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นกว่าที่เราจะรอให้ Moving Average Convergence Divergence เนี่ยปรับลงมาอยู่ใต้ศูนย์เนี่ยโดยปกตินะครับราคาของผลิตภัณฑ์ตราสารทางการเงินเหล่านั้น มักจะได้ลงไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ก็ทำให้เราอาจจะมีความล่าช้าในการเข้าลงทุน และก็อาจทำให้มีความเสี่ยงหรือต้องเพิ่มระดับในการวาง stop loss หรือจำกัดการลงทุนมากขึ้นนะครับ ในทางกลับกันเช่นเดียวกันเมื่อราคามีการ MACD Moving Average Convergence Divergence ได้มีการปรับขึ้นเป็นเหนือ zero ปกติราคาก็ได้ปรับขึ้นไปล่วงหน้าแล้วนะครับก็อาจจะมีการ เข้าไปสู่ตลาดหรือการลงทุนเนี่ย ช้าไปเล็กน้อยนะครับจึงต้องเปลี่ยนแปลงให้ประยุกต์มาใช้นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น Moving Average Convergence Divergence ตามสูตรทั่วไปนะครับเราสามารถใช้ค่า default ได้เลยนะครับตามบทต่างๆที่เป็นแพลตฟอร์มโดยเฉพาะอย่างยิ่งของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับก็จะมีค่า default ของเขาอยู่แล้วนะครับก็ใช้ตามนั้นได้เลยครับไม่มีจำเป็นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใดๆเหมือนกับ Stochastic หรือ อาร์ เอส ไอ ดังที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะครับก็มาดูภาพลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับมาดูภาพต่อไปครับ นี่ครับภาพต่อไปคือภาพจริงนะครับของการเคลื่อนไหวของ Moving Average Convergence Divergence ซึ่งจะประกอบไปด้วย สอง ตัวหลักๆนะครับตัวที่หนึ่งที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับก็จะเป็นแถบสีเขียวนะครับหรือเป็นกราฟเชิง histogram นะครับสีเขียวแล้วก็อีกตัวก็จะเป็นตัว signal นะครับจะเป็นเห็นได้สังเกตว่าเป็นเส้นปะสีแดงๆนั่นเองนะครับโดยปกตินะครับโดยทั่วไปให้ดูนี้ก่อนนะครับบนแนวโน้มมีด้วยกันสามแนวโน้มหลักๆหนึ่งแนวโน้มขาขึ้นสองแนวโน้มขาลงและสามก็คือ sideway นะครับคือการเคลื่อนไหวออกด้านข้างนั่นเองนะครับในกรณีหลักๆที่จะพิจารณาก็คือแนวโน้มขาขึ้นกับขาลงโดยปกติถ้าราคาพันธสารต่างๆนั้นอยู่บนแนวโน้มขาลงนะครับดังที่เราได้เห็นจาก moving average แล้วนะครับ ก็จะมาทำดูก็จะมาหาโอกาสในการเข้าขายคราวนี้โอกาสการเข้าขายจาก เอ็ม เอ ซี ดี อย่างไรนะครับก็ให้ดูที่บริเวณนี้ครับ นะครับเมื่อ histogram ได้ปรับขึ้นไปราคาก็ปกติก็จะมีการปรับขึ้นไปนะครับแล้วเมื่อ histogram ปรับลงมาแล้วคอตัดคอเส้น สัญญาณหรือเส้นปะสีแดงที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะครับก็แสดงเป็นสัญญาณของการเข้าขาย เข้าขายนะครับแต่ต้องพิจารณาจากแนวโน้มขาลงนะครับเพื่อจะเข้าขายในทางกลับกันครับถ้าในกรณีที่ เอ็ม เอ ซี ดี ปรับลงมานะครับราคาก็มีการปรับลงมานะครับเมื่อ histogram ได้ตัด cross เส้นปะสีแดงขึ้นไปอันนี้เป็นสัญญาณให้เข้าซื้อนะครับอันนี้กรณีเราจะใช้ในกรณีของแนวโน้มของพันธสารตอนนั้นอยู่บนแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับอ่าทีนี้กรณีถ้าเกิดกรณีที่เป็น sideway ล่ะนะครับกรณีที่เคลื่อนไหวเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับเพื่อจะรอโอกาสที่จะไปทางใดทางหนึ่งนะครับในช่วงเวลาอย่างเงี้ยโดยปกติทางภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่าในภาวะที่มีการ consolidation หรือการพักตัวออกด้านข้างทางเทคนิคนะครับในกรณีนี้นักลงทุนสามารถที่จะ หาโอกาสทั้งซื้อและขายได้นะครับโดยที่ดูพิจารณาจากขายเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี histogram นี่ตัดสีเขียวที่ท่านเห็นนะครับหน้าจอนี้ตัด cross เส้นสัญญาณลงมานะครับกับกันครับเมื่อ histogram นี้ตัด cross เส้นสีแดงขึ้นไปอันนี้ก็เป็น buying signal นะครับเบื้องตรงนี้ก็เป็น selling signal นี่ก็เป็น buying signal selling signal selling signal นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นภาพที่เราสามารถยกมาให้เห็นได้จากการดู เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองโอเคครับ ตอนนี้เราจะมาดูภาพตัวอย่างจริงกันนะครับเพื่อให้เห็นแนวโน้มและกลยุทธ์ในการเข้าลงทุนจากการใช้ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค กล่าวคือ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ Moving Average Convergence Divergence นะครับภาพแรกที่เราจะดูเป็นตัวอย่างกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพของ ดัชนีหุ้นอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับที่เป็นปกติแล้วจะเป็นดัชนีหุ้นสำคัญ ของสหรัฐนะครับและเป็น indicator ที่สำคัญและโดยถึงไปถึงตลาดโลกด้วยนะครับก็มักจะต้องดูการเคลื่อนไหวของหุ้นอุตสาหกรรมดาวโจนส์หรือในหุ้นในสหรัฐเนี่ยเป็นหลักนะครับซึ่งอาจจะผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกโดยรวมด้วยนะครับตัวย่อมันก็จะเป็นเรียกว่าตัว ยู เอส สามสิบ นะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าดาวสามสิบหรือ ชื่อเต็มๆก็เป็นดัชนีหุ้นอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั่นเองนะครับอันนี้ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับเริ่มไปดูจากทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายนะครับอาจจะมี pattern pattern หนึ่งเขาเรียกว่า double bottom นะครับ double bottom ก็คือมี bottom แรกอยู่ที่บริเวณนี้และ bottom สองบริเวณนี้นะครับและตรงนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่า neckline resistance ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีคลิปการเรียนการสอนให้ทราบต่อไปในการเรียนรู้เรื่องของ price pattern นะครับตรงนี้มีการเบรกขึ้นไปเบรกขึ้นไปนะครับก็กลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกทีนึงเห็นไหมครับตรงตามมาแล้ว moving average จะ cross ขึ้นไปนะครับก็คือการเรียงตัวกันขึ้นมาทางเทคนิคนะครับภาพจากสายตาที่จะเห็นว่าราคามีการปรับขึ้นปรับลงแต่อยู่ในแนวโน้มที่ขาขึ้นหมายถึงว่า high นี่ยกหุ้นยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ low ยกขึ้นเช่นกันนะครับตอนนี้เราก็มองหาโอกาส หรือกลยุทธ์ในการเข้าซื้อนะครับจะดูตรงไหนที่เข้าซื้อ เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ปรับลงมาอย่างนี้ครับตามภาพแรกปรับลงมาปั๊บนะครับแล้วก็ turn ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี เห็นไหม histogram ตัวนี้ได้ตัด cross เส้นปะ หรือเส้นสีแดงหรือเขาเรียกว่าสัญญาณขึ้นไปณจุดที่ผมตั้งลูกศรไว้เนี่ยนะครับลูกศรให้เนี่ยปั๊บก็จะตรงกับตรงนี้บริเวณนี้ของดัชนีหุ้นอุตสาหกรรมดาวโจนส์ซึ่งเป็นสัญญาณของเรียกว่า buying signal หรือสัญญาณของการเข้าซื้อนะครับเมื่อท่านได้เข้าซื้อตามสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ดังกล่าวนี้แล้วจะเห็นว่าเห็นไหมครับราคาวิ่งปับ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 ขึ้นไปเลยนะครับนะครับเนี่ยค่อนข้างมากมายพอสมควรนะครับมาในตัวอย่างที่สองนะครับก็ในภาพเดียวกันนะครับก็เหมือนกันครับ เอ็ม เอ ซี ดี มีการปรับลงมาครับก็เป็นโอกาสที่เราจะมองหาจังหวะในการดักซื้อบนแนวโน้มขาขึ้นก็ดูตอน เอ็ม เอ ซี ดี ตัด cross เส้นสัญญาณนี้ขึ้นไปครั้งหนึ่งละนี่จริงๆแล้วเนี่ยเพียงแค่สองวันเองนะครับตัด cross ขึ้นไปแล้วพอตัด cross ไปตรงตำแหน่งที่ผมชี้ลูกศรเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่อาดัชนีหุ้นอุตสาหกรรมดาวโจนส์อยู่ตำแหน่งนี้ก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อสังเกตไหมครับเมื่อท่านเข้าซื้อปั๊บราคาก็จะเป็นไงครับ ปรับขึ้นไปตอนนี้การลงทุนก็จะไม่ยากอย่างที่นักลงทุนหลายท่านคิดแล้วนะครับถ้าตามตามคลิปมาเรื่อยๆก็จะเห็นว่าโอเคมันก็เริ่มง่ายขึ้นนะครับก็ในต่อต่อไปในโอกาสต่อๆไปก็มีการจัดสัมมนานะครับจัดสัมมนาก็อาจจะมีการเจาะไปในรายละเอียดได้มากกว่านี้บางท่านอาจจะสงสัยตรงไหนในรายละเอียดตรงนี้ย่อยก็สามารถจะถามวิทยากรหรือ speaker ได้หรือผมได้นะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับเนี่ยถัดมาอีกปั๊บหนึ่ง สอง สามวันที่สี่ สี่วันนะครับก็จะเห็นว่าเหมือนกันครับเมื่อ เอ็ม ซี ดี มีการปรับลงมาครับโอกาสที่เราจะมองหาจังหวะในการดักซื้อและดักซื้อเมื่อไหร่เมื่อ เอ็ม ซี ดี histogram สีเขียวเนี่ยอย่างว่าเนี่ยนะครับตัด cross เส้นสัญญาณขึ้นไปนี่คือจุดสอนที่ผมชี้ให้เห็นนะครับก็นั่นแหละครับก็จุดตกอยู่บริเวณดัชนีหุ้นอุตสาหกรรมยังอยู่ตำแหน่งที่ผมลูกศรชี้นี้ก็เป็นสัญญาณในการ เข้าซื้อนะครับหลังจากนั้นเป็นไงครับราคาก็จะมีการ ปรับขึ้นไปแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับอันนี้เป็นต้นแล้วเรามาดูตัวอย่างที่ อีกตัวอย่างหนึ่งครับอันนี้เรามองกลับกันบ้างเมื่อกี้เรามองถือว่าอยู่บนแนวโน้มขาขึ้นมองหาโอกาสในการเข้าซื้อซื้อตำแหน่งไหนจังหวะไหนตอนนี้เห็นด้วยตาก็เห็นแล้วนะครับว่าแนวโน้มมันเป็นด้านลงก็คือว่าเห็นไหมครับโลมันปรับลงเรื่อยๆในขณะที่ไฮก็ปรับลดลงลดลงเหมือนกันนะครับอันนี้ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างของ Dollar Trade Rate Index ก็คือดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักๆหกสกุลของโลกใบนี้นะครับซึ่งปกติก็จะถ่วงด้วยค่าเงินยูโรมากที่สุด หรือว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเข้าไปเทรดในค่าเงินยูโรแทนได้ แต่ต้องมองกราฟกลับกันเลยนะครับ ในกรณีของ dollar index ลงเนี่ยโดยปกติค่าเงินยูโรเทียบดอลลาร์ก็จะเป็นขึ้นนั่นเองนะครับ แต่นี้ผมให้ตัวอย่างเพื่อให้เห็นของแนวโน้มขาลง ซึ่งต่างกับตัวอย่างแรกที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เมื่อแนวโน้มขาลงเราก็มองโอกาสในการเข้าขายดักขาย เพราะนั้นเราก็จะมอง เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ทางด้านบนนะครับ ในกรณีนี้เป็นต้นกลับกันเลย เอ็ม เอ ซี ดี ปรับขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็มีปรับลงมาแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ปรับลงมาแล้วตัด cross เส้น Signal ลงมานะครับ เส้นปะสีแดงตัด cross อันนี้เป็นสัญญาณในการเข้าขายตามหน้าเทรนนะครับ ซึ่งจะตกอยู่กับช่วงราคาที่อยู่บริเวณนี้พอดีเห็นไหมฮะพอดีพอดีเลยนะครับ ให้ไปดูนะครับ แล้วเป็นไงครับ ก็พรวดลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นตามนั้น ยังมีจังหวะหนึ่งถัดไปจากนั้นอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนะครับ มาถึงวันหกปั๊บก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้การในการดักขายนะครับ เหมือนกันครับ เอ็ม ซี ดี ก็ปรับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการตัดคอลงมาในจังหวะที่ลูกศรชี้นะครับ คือ เอ็ม ซี ดี Histogram ตัดคอเส้น Signal ลงมา อันนี้ก็เป็นเรียกว่าบ่งบอกถึงเรียกว่า Selling Signal หรือสัญญาณในการเข้าขายนั่นเอง ซึ่งก็จะตกอยู่กับราคาที่อยู่บริเวณนี้ดังกล่าวลูกศรที่ชี้อยู่นะครับ เมื่อทุกท่านได้เข้าขายเห็นไหมครับ ราคาก็จะมีการปรับ ลงมาเนี่ยนะครับ อันนี้ทุกอย่างที่ท่านเห็นอยู่บนปรากฏอยู่ตรงสายตาของท่านเนี่ยเป็นกราฟรายชั่วโมงนะครับ และนี่คือ time frame รายชั่วโมงนะครับ และนี่เส้นปะคือเป็นเส้นที่แบ่งวัน และกราฟที่ท่านเห็นตัวอย่างนี้เป็นกราฟจากตัวอย่างจริงนะครับ สามารถจะเห็นระบุได้นะครับว่าปีอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับ เพราะนั้นก็จะไม่มีเรื่องที่จะมาหลอกลวงกันนะครับ ทุกท่านก็สามารถติดตามได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยนะครับเสริมแล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไรของการลงทุนอย่างยั่งยืนได้โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ เราก็ยังพูดถึงนำเอาสาม indicator หลักๆนี้เช่น อาร์ เอส ไอ Stochastic เอ็ม ซี ดี เมื่อพูดถึงแล้วว่าเขาเป็นสามทหารเสือ จะนำเข้ามาใช้ร่วมกันยังไง ให้เป็นภาพรวมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเข้าลงทุนและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ติดตามกันครับ สวัสดีครับ